แม่น้ำหนึ่งสวัสดีจ้า มื้อนี้ซุมเจ้าจ๋ามาอ่อมหอยแซ่บๆกินนำกันนำข่อยจ้า หอยที่ไปเก็บมามื้อนั้นล่ะจ้ะ ก็ทำการแกะเอาเปลือกออกนะจ๊ะเนาะ เราก็จะเริ่มต้นด้วยการเอาน้ำตั้งไฟเลยจ้า แล้วก็ใส่ข้าวเบือนะจ๊ะ บักพริก แล้วก็ตะไคร้ค่ะ ตำเข้ากันให้มันแหลกๆจ้ะ น้ำร้อนได้ที่แล้วก็ไต เอ่อ ไตเพิ่นว่า ใส่อันเครื่องที่เฮาตำไว้แล้วลงไปเลยจ้า แล้วก็ที่ขาดบ่ได้เลยค่ะ น้ำล้างครกจ้ะ ซุมเจ้าจะล้างครกแล้วก็เทลงไปด้วยจ้า บ่ต้องใส่น้ำหลายเด้อจ้ะเด้อ เฮ็ดโป๊ะโจ๊ะโจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมคนไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวข้าวของเรามันจะติดก้นหม้อแล้วก็ไหม้เด้อจ้ะเด้อ คนเรื่อยๆจ้า แล้วแล้วก็อันนี้ก็คืออันนะ ใบขี้เหล็ก หรือต้นสะเดาที่ต่างประเทศเพิ่นเอิ้นล่ะจ้ะ ใบสะเดาใบขี้เหล็ก เอามาแทนกันได้ค่ะ ขมอำลำอำลำแซ่บคักจ้า เดี๋ยวจะไปโชว์ว่าต้นมันเป็นยังไงจ้า อันนี้คือหลังบ้านแม่น้ำหนึ่งเองจ้ะ มีอยู่ต้นหนึ่งหลังบ้านเลยจ้ะ ไม่ต้องไปไกลเลย เพิ่นตัดแล้วจ้ะ มันต้นใหญ่ต้นสูงมากก็เลยตัดเหลือแค่นี้ละจ้า เฮาก็จะไปเก็บเอายอดอ่อนๆ มันแซ่บอยู่เด้ซุมเจ้าเอ้ย อันนี้เป็นยาระบายอ่อนๆเลย อร่อยค่ะ ขมอำลำอำลำเลยแหละ นี่เฮาก็เก็บเอาแต่ยอดมันอ่อนๆมานี่ล่ะจ้ะซุมเจ้าจ๋า แล้วๆก็จั่งเอาไปล้างจับจุบจับเจือ แล้วก็เอาไปต้มค่ะ เฮ็ดคือกันกับอันขี้เหล็กบ้านเฮานี่ล่ะจ้ะ เราก็เอาไปล้างเอาไปต้มนะคะ ต้มให้พอได้ที่ เอาน้ำขมมันออก แล้วแล้วก็จั่งอันน่ะ เอาไปคั้นบีบน้ำมันออกจับเจือจ้า ก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้แหละค่ะ แม่น้ำหนึ่งก็ว่าจะตำ แต่ว่ากลัวมันเละเกินไป ก็เลยเป็นการตัดเอาสับเอาจ้า อันนี้ยังบ่ได้สับจ้ะ สับให้มันละเอียดแล้วข่อยก็จั่งสิมาใส่แกงของข่อย คน คน คนให้ทุกอย่างเข้ากันกัน แล้วก็เติมหอยที่แกะไว้ ที่ใช้เวลาอันนานแสนนานในในการนั่งแกะหอยเลยจ้ะ ใช้เวลาโดนอีหลีแกะหอยนี่ โอ้ย แต่ว่าอยากกินก็ต้องทำจ้า โอ้ย ซุมเจ้าได้กินบ่ หอมห่วยๆ เสียดายแต่อยู่เฮือนข่อยบ่มีเด้อค่ะเด้อ ผักอีตู่ คันมีผักอีตู่จะมันสิแซ่บหลายจ้ะซุมเจ้าจ๋า แต่ไม่เป็นไร แค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะ เว้าไปน้ำลายไหลไปนำจ้ะซุมเจ้าจ๋า โอ้ย พุ้นน่ะ น้ำฟดปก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  โอ้ย ข้นอ่อนตอนอยู่ซุมเจ้าจ๋า เอา ข่อยก็ลืมไปซุมเจ้าเอ้ย ข่อยก็ลืมใส่ใบยานาง ข่อยก็เพิ่งมาเติม เห็นบ่ เติมใบยานางเข้าไปค่ะ ที่จริงน่ะข่อยต้องเอาน้ำใบยานางเนาะค่ะเนาะ อันต้มแล้วก็จั่งอันใส่อันเครื่องใส่หยังเนาะจ้ะ ข่อยบ่ลืมเอาแต่น้ำใส่ อ่ะ เสร็จแล้วเราก็มาปรุงเครื่องกันต่อจ้ะ ตามที่เฮามักกันล่ะ ผงชูรสหน่อย รสดีหน่อย น้ำปลา น้ำปลาร้าจะใส่ลงไป โอ้ย น้ำลายข่อยไหลซุมเจ้า แล้วก็คนนะคะ เฮาก็ซิมเบิ่งจ้ะ ให้ได้รสตามใจปากของตัวเอง แล้วแล้วก็ปิดไฟค่ะ ไผมีผักอีตู่ ผักหอม ผักหยังก็เอาใส่ลงไปค่ะ ปุหน้ามันลงไป เอ้ย หอมห่วยๆ แล้วแล้วก็มาจ้า ซุมเจ้าจ้า เอ้ย อยากนำข่อยบ่ ตามมาจ้า ทานอร่อยๆเลยจ้า บ้านแม่น้ำหนึ่งเองจ้ะ ขอบคุณมากค่ะ